เจ้าคุมตัวเองไม่ได้
แต่เจ้านั่นมันพยายามจะฆ่าพวกเรานะพ่อทำอย่างกับตอนสู้พ่อไม่โกรธงั้นแหละ
ความโกรธสามารถใช้เป็นอาวุธหากเจ้าควบคุมมันและใช้มัน แต่เจ้าคุมไม่ได้ เมื่อจะเสีย
แต่ข้าไม่ได้ป่วยมานานแล้วนะ ตอนนี้ข้าดีขึ้นแล้ว
ได้ งั้นมาลองกัน
พ่ออยากให้ข้าต่อยพ่องั้นเหรอ
ข้าอยากให้เจ้าลอง
โอ๊ยพ่อทำอะไรของพ่อเนี่ย
อีกครั้ง
พ่อทำไปทำไมอ่ะ
ช้าเกินไป อีกครั้ง
พอได้แล้ว
อ่อนแอไปอีกครั้ง อีกครั้ง
พอสักที
อีกครั้ง
เออ
เจ้าโกรธ เจ้าไม่สามารถคุมมันได้ ทางข้างหน้ามีแต่ความยากลำบาก และเจ้า Atreus เจ้ายังไม่พร้อม
นั่นเสียงอะไรอ่ะ
เงียบเงียบ
ออกมาหน่อยสิ ซ่อนตัวไปก็เปล่าประโยชน์ ข้ารู้ว่าแกคือใคร เกิดอะไรขึ้นอะพ่อพ่อรู้จักเขาเหรอ และที่สำคัญข้ารู้ว่าเจ้าเป็นอะไร
เจ้าหนูลงไปได้ถึงบ้านเดี๋ยวนี้
แต่ พ่อเคยบอกไม่ให้ข้าลงไปไม่ใช่เหรอเขาเป็นใครอ่ะ
ข้าไม่รู้
เขาพูดถึงอะไรอ่ะ
ข้าก็ไม่รู้เลยไป
แค่บอกในสิ่งที่ข้าอยากรู้ และจะไม่เกิดการนองเลือด <laughs> ข้าคิดว่าเจ้าจะตัวใหญ่กว่านี้ซะอีกนะเนี่ย แต่มันต้องเป็นแกแน่นอน จากบ้านมาไกลละสิ
เจ้าต้องการอะไร
โอ้ เจ้าก็รู้คำตอบอยู่แก่ใจ
อะไรก็ตามที่เจ้าหาข้าไม่มีหรอก เจ้าควรไปได้แล้ว
ฮ่าฮ่า ข้าคิดแล้วว่าแกน่ะเป็นพวกที่คิดว่าตัวเองฉลาด คิดว่าเก่งกว่าฉลาดกว่า แล้วไงถึงมาซ่อนตัวในป่าเหมือนกับพวก ขี้ขลาดอะ
แกไม่อยากมีเรื่องแน่
อู้ แน่นอน ว่าข้าโคตรอยากมีเลยว่ะ
ออก จาก บ้านข้า
งั้นเจ้า คงจะต้อง ฆ่าข้าซะแล้ว เฮ้อ เฮ้อ เฮ้ย เออ
ข้าเตือนเจ้าแล้ว
ไหนที่สุด
เจ้าไม่ยอมฟังเอง
ไม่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  ไม่ ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ อืม ได้ งั้นตาครับบ้าง ช่างน่าผิดหวัง งั้นมาต่อกันเลยดีกว่า